ดงซาน ฮ่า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  เข้ามาอีกทีสิ ย่า ถึงตาของเราแล้วล่ะนะ เธอปกป้องอาซิ่วและคอยดูฉันจัดการพวกมันนะ ค่ะ เข้ามาพร้อมกันเลยก็ได้นะ ลองดาบของฉันหน่อยเป็นไง ดาบกุยหยวนแพ้ดาบนั่นงั้นเหรอ ดูเหมือนจะเป็นแบบนั้นนะ ดาบกุยหยวนเป็นดาบที่ดีที่สุดในโลก อาวุธในมือของอัศวินโลหิตจะต้องเป็นอาวุธวิญญาณอย่างแน่นอน นายจะรับดาบของฉันได้จริงๆเหรอ ดาบของฉันทั้ง 10 เล่มนะ ดาบแห่งแสง ไม่นะ ฉันรับมันไม่ได้แน่ ดีที่ยังไงฉันก็เป็นอมตะ แต่มันก็ทำให้ฉันได้รู้ตัวแล้วว่า ฉันไม่ใช่ศัตรูของเฉินฟาน พวกเขาไม่ใช่สายเลือดผสมนี่ ถ้าฉันสับนายเป็นชิ้นๆ เหมือนกับเนื้อในซุป นายจะยังรอดอยู่ไหมนะ ดาบร้อยเล่ม คาร์ลอสหยุดมันไม่ได้หรอก เราต้องช่วยกันแล้วล่ะ เป็นทศวรรษแล้วนะเนี่ย ที่เราไม่ได้รวมพลังกันเพื่อฆ่าศัตรูแบบนี้นะ วิญญาณมรณะ สะบั้น วิญญาณมรณะ ดูท่าจะรับมือไม่ไหว ในขณะที่ลำแสงสีทองเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างนับไม่ถ้วน ดูนี่ซะ 13 กรงเล็บเทพ ลำแสงที่พุ่งออกไปสีเข้มขึ้นเรื่อยๆ หลุมแห่งความเงียบงัน ดาบทั้งหมดหายเข้าไปในหลุมดำนั้น กลับมาก่อน เฉินฟาน อาวุธศักดิ์สิทธิ์ของนายทำอะไรพวกเราไม่ได้หรอก ไหน นายมีอะไรอีก แสดงให้พวกเราได้เห็นสิ งั้นเหรอ คิดว่าฉันมีอาวุธศักดิ์สิทธิ์แค่อันเดียวหรือไง เล่ยหยิน เจ้าสิ่งนี้มันสามารถเรียกสายฟ้าออกมาได้ เล่ยหยินกำลังดูดซับพลังของสายฟ้าและวายุเอาไว้ นี่คืออาวุธอัสนี เราทำลายมันไม่ได้หรอก วิญญาณมรณะ ไปเลย สลายไปซะ เล่ยหยินกำลังจะถูกทำลาย ไปเลย พลังมืดจงดูดซับสายฟ้านั้นซะ อย่าวอกแวกสิ จัดการเขาพร้อมกันเลย หมัดแห่งความเงียบงัน ดีนี่ หมัดแห่งความเงียบงัน แต่พลังทำลายล้างของมันตรงกันข้ามเลยนะสิ นี่แหละ ศิลปะแห่งการต่อสู้ที่แท้จริง ฉันมาแล้ว เฉินฟานได้เผชิญหน้ากับศัตรูถึงสองคนด้วยมือเปล่า นี่นายมีร่างกายที่แข็งแกร่งขนาดนี้ได้ยังไงกัน นายก้าวข้ามตระกูลโลหิตไปได้ยังไง นายไม่มีวันเข้าใจหรอก ท่านผู้อาวุโสจะไม่ไหวแล้ว เราต้องเข้าไปช่วยนะ เฉินฟานแข็งแกร่งมาก แต่เขาไม่น่าฆ่าลูกหลานของนายท่านเลย พวกเราไม่ควรจะให้เขาเหยียบย่างผู้ชี้ชะตาไปมากกว่านี้ วันนี้เราจะแก้แค้นเฉินฟาน และเอาเลือดของเขามาถวายแด่นายท่าน เอื้อ อ่อนแอ ต้องถอยแล้ว อยากจะหนีงั้นเหรอ หนีไปเลยสิ ทำได้ดีนี่ เวทนี้มันทำฉันเจ็บได้พอตัวเลย นี่มันฆ่าฉันไม่ได้หรอกเนาะ ตายซะเถอะ จงช้าลง จงมืดมิด พลังจงถดถอย หลังจากนั้นเพียงครู่เดียว ความเร็วของเฉินฟานก็ลดลง สิ้นคำว่าถดถอย ผมของเฉินฟานก็ค่อยๆ กลายเป็นสีขาวเหมือนคนชรา หลังจากนั้นเป็นดั่งคำกล่าวของศัตรู แสงสว่างจ้าเกิดขึ้นวูบหนึ่ง ก่อนที่ดวงตาของเฉินฟานจะเห็นแต่ความมืดมิด ถอยก่อน ตาฉันแล้ว อย่างที่คิด คำสาปของพวกเขามีผลเพียงแค่พริบตา แต่นั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับพวกเขาในการถอยกลับไปตั้งหลัก ระดับพลังตงซวนไม่พอที่จะจัดการเทพสงครามผู้ไม่ตายสินะ ฉันจะต้องจบศึกนี้ได้แล้ว นายท่านได้รับบาดเจ็บงั้นเหรอ ไม่ดีแน่ ไสหัวออกไปให้พ้น คำสาปและพลังดาบนั่นบนตัวของเฉินฟานกำลังขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ความเร็วของเขาเริ่มลดลงแล้ว ถ้าพวกเราต่อสู้ต่อไปแบบนี้แล้วก็ เมื่อบาร์เตรียมทุกอย่างพร้อมเสร็จสิ้น เฉินฟานจะต้องไม่รอดแน่ ตายซะ จงเปิดออก เปลวเพลิงเอ๋ย จงเผาผลาญทุกสิ่ง ทำลายสิ้นจนเหลือแต่ฝุ่นธุลี เวทมนต์จงแสดงผลอีกครั้ง ไม่ได้ผลงั้นเหรอ ไอ้ลูกไฟเฮงซวยนี่เป็นพลังด้านมืด จงเปิดออก ขอโทษที่ห่างหายกันไปเนิ่นนานนะครับ พอดีว่าช่วงนี้เป็นช่วงพายุเข้า ฝนตกบ่อย ก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่นะครับ แล้วก็งานรัดตัวด้วย แล้วก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ